สวัสดีค่ะ วิฟี Channel วิฟี Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดูดู snow ลงอีกแล้วค่ะ วันนี้เต็มบ้านแน่ๆเลยคันนี้อ่ะดูนะคะ นี่มาแรงเลย มากับลมสิอายา look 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 my God โอ้โปรยมาแบบโปรยลงมาอย่างแรงเลยนะคะโอ้แรงด้วย แรงจริงๆ ดูสิ โอ้โห มาเร็วด้วยแล้วก็แรงด้วย My God <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย My dear my dear โอ้ลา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 คืนนี้นะ ถ้าพื้นเย็นนะ ไม่แน่เราอาจจะเห็นสีขาว โอ้โห My God, my Buddha. It depend what the wind นะ If the wind strong, they come very fast, very quickly. โอ้ยโยโยโยที่รักเอ้ย Come come looking ที่รัก special.
Dat is sneeuw. Ah ja.
Special, special.
Sneeuw.
นี่ special with the wind.
Oh, with de wind, with de wind.
Echt waar, look like a butterfly, look. Look like butterfly, they come with wind like that. That is niet normal. This one is too, isn't it?
Jawel, dat is normal.
Nee, if gewoon zonder wind is ander ding. โอ้โห ยังกับผีเสื้อเออตัว butterfly เลยนะลูก โอ้โห สโนลงเดือนเมษา <laughs> พี่ลึกจริงๆอะลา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 เออ ไม่รู้จะบรรยายยังไง ไม่มีคำสิเว้าเมิดคำสิเว้า งามแท้งามว่าเออเหมือนแมลงเม่าเลยนะ แต่มันเป็นสีขาวเท่านั้นเอง เหมือนปุยฝ้ายนะคะ เราเป่า เคยเห็นไอ้นุ่นไหมที่เขาทำเสื่อทำหมอนเนี่ยนะไอ้ลูกไอ้หมักนุ่นนะเวลาลงมาเราเป่าขึ้นบนท้องฟ้าเหมือนสำลีร่วงอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะคะโอ้ Begin with now ฮะ เริ่มแล้วหลังคารถ เริ่มเป็นสีขาว
Oh, dat is een echte sneeuw.
Yeah, this
Een dikke vlok.
เออฮะ The flick like that look like a butterfly. อ่ะเริ่ม with นะ begin with นะ
Het is te warm, hè.
Yeah, but the ground is
Het vriest niet, hè.
Still warm.
It is still 5, 6 degrees, so.
ไหนลุงดูท่าคุณลุงสิ หันมาหน่อยสิ ดูท่าเขาดู snow ลงสิ snow ร่วงให้ดูด้วยก่อนหน่อยแล้วก่อนหน่อยดูท่า snow ร่วงอากาศเย็น snow ร่วงดูเลย <laughs> ดูหน่อยด้วย snow ร่วงนะเห็นเปล่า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 
Ja.
คืนนี้นะ if tonight if you like that all night นะ
Nee, het is te warm.
นะ te warm.
Dan moet vriezen en het vriest niet.
Now 6 graden over.
5, 6 graden, ja.
วันนี้ประมาณ6องศานะคะ6องศาพื้นมันไม่เย็นพอมันก็คงจะละลายไปหมดแหละคิดว่านะถ้าพื้นมันติดลบน่ะนั่นมันถึงจะมี snow มันถึงจะค้างถ้ายังไม่ติดลบนะคิดว่าละลายหมดนะคะพรุ่งนี้เช้าไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวก็ละลายหมดดูจิ้มลิ้มจิ้มลิ้มมีแต่ snow เต็มหมดเลยน่ะเห็นเปล่าเริ่มจางแล้วก็มาตามลมนะถ้าลมแรงมันก็มาเยอะเมื่อกี้ยังเห็นแดดไปอยู่เลยมันมีจริงๆนะมันมี3ฤดูต่อวันนะตามที่เห็นมาตอนเช้าก็แลดูแบบเย็นนิดๆพอประมาณเที่ยงๆก็มีแดดนิดๆพอตกนี่ก็ snow ลงโอ้อะไรเนี่ยตามไม่ทันเลยนะนี่แหละคือเบลเยียมนะคะนี่แหละ European we cannot follow นะ in Belgium นะ one day have three season นะให้ดูบรรยากาศนี่นะคะคิดว่าทุกคนก็คงจะตื่นเต้นอยู่แล้วนะเพราะว่ามันทิ้งช่วงไปนานแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเห็นเราเห็นบ่อยแต่มันทิ้งช่วงไปนานแล้วนะคะมันทิ้งช่วงไปนานมากแล้วนะคะนี่แหละหลังบ้านคุณยายนะคะ แล้วคราวนี้ผักคุณยายเนี่ย ทำยังไงล่ะคะเนี้ย ถ้าไม่งั้นต้องเอาเข้าในบ้าน We have to put groenten binnen or not tonight? Not need.
Vriest niet.
ลุงว่าไม่ต้องเอาเข้าก็ได้เพราะมันไม่เย็น ถึงจะสโนว์ร่วงลงมาก็ไม่เป็นไรเขาว่าอย่างนั้น เพราะว่ามันไม่เย็น มันไม่เย็นมากมันก็คงไม่เป็นน้ำแข็งนะคะไม่เป็นไร รอดูก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ข้างนอกมันก็6 องศานะคะ มันไม่ติดลบ ถ้าติดลบไม่แน่ จะเป็นน้ำแข็งให้ดูอยู่นะ ถ้าติดลบมันไม่ติดลบนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ มีอยู่แค่นี้แหละที่คุณยายจะมารีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่รับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของวิฟฟี่ Channel หน่อยนะคะ หรือว่าจะดูต่อวะยังไม่จบเนาะว่ามันยังมีเวลาอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆอย่างนั้น เห็นไหมเด็กๆเขาเล่นอยู่กลางสนามนู้นเขาเล่น snow อยู่ตรงนู้นนะ อ้าวเห็นไหมมันก็มาตามลมนะคะ ถ้าลมแรงก็ร่วงลงมาเยอะ เดี๋ยวคุณยายจะให้ดู แต่รถคุณยายนั่นไงรถคุณยายจอดอยู่ นั่นแหละเป็นน้ำแข็งหมดแล้วจิ้มลิ้มรถคุณยายอ่ะจอดอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดเลย บรรยากาศ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ <laughs> เริ่มลงหนาเยอะเลยนะ หนาเข้ามาหนาเข้ามาแล้ว เสียดายที่ว่าพื้นมันไม่เย็นนะฮะ ไม่งั้นก็เห็นขาวแล้วป่านนี้ เพราะว่ามันลงหนาด้วย โอ้ยสงสาร สงสารแต่ผักค่อยกำลังจะขึ้นนี่แล้วดูสิ ปลูกผักอยู่กำลังจะขึ้นงามเลยเนี่ย หวังว่าคงไม่ลวกนะ หวังว่าคงจะไม่ลวกนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มันให้ความสนุกสนานให้ความเพลิดเพลิน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ มีอะไรเราจะมารีวิวให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยของช่องวิฟฟี่ Channel สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ